สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็พบกับเราในช่องสีดอโพเงินนะครับแม่แม่ วันนี้เลิกยามงามดีนะครับผม เรามาเส้น หลวงปู่ท่านนะครับผม เพื่อที่เราจะเดินทางออกทัวร์ ฤดูหน้าฝนนะครับผมแม่แม่ครับผม ดู ชาวบ้านก็ พากันมาร่วม ที่บ้านน้องโพนะครับผม เราก็มาเส้นรถ รถที่น้องโพเงินนะครับผม รถ รถที่น้องโพเงินขึ้นคันเก่าเล็กนะครับแม่แม่ เราเลยไป หยิบยืมมาเอาคันใหม่เพื่อจะให้น้องโพได้ขึ้นนะครับผม เพราะว่าคันนั้นเล็กมากนะครับผม ดูครับพิธีกรรมของเราก็เริ่ม จะทำไปเส้น หลวงปู่อุดมนะครับผมขอขอให้ลูกให้หลานเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผม หอบเงินหอบทองกลับบ้าน กลับบ้านกลับเรือนเรานะครับผม
ตังสมิตา
เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อหลวงปู่เด้อ
ปันปันปัน สัตโต
ดูครับ
อายัมปะทันตาธรรมัสสวนกาโลยัมปะทันตาธรรมัสสวนกาโล อายัมปะ นะ ที่เราคุณรักษาในที่มาสถานที่มาแห่งนี้เจ้าที่เจ้าทางพระแม่นางธรณีเจ้าแม่พระเดงค่ายเจ้าแม่คงคา โดยมีหลวงพ่ออุดมเป็นเขาเป็นเจ้าเป็นประธานสันตังเจ้าที่ภาษาเถ่ามหาพรหม ท่านพ่อใหญ่ยิงแสง ตอนนี้ในทุกยุคการสารคุณสารที่แม่นี่ เป็นคน เป็นเจ้าเป็นคนที่เราเป็นคน ลมแสงกับร่มเรื่อยด้วยพระอาทิตย์ทรงวิเศษใสแสงพระจันทร์เพ่งรัศมีพระราช
พิธีเส้นของเราก็มีหัวหมูนะครับแม่แม่
สาสาเป็นวิหารทำตั้งเจ้าโลกบาล มีปัญญาวิจารขาปัญญาวิรุณกับปัญญาสุขเทวดาเจ้าทั้งหลายมีปัญญานาคุตยังเป็นวัดวัดยาเทวดา ขอเชิญ หน้าผู้อุดมมีมือนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้นำ ว่าซื้อไผ่ว่าซื้อมันเด้อข้าพเจ้า
แม่ก็บอก
ได้นำดอกไม้
นี่ก็เป็นคันใหม่ของน้องโพเงินนะครับแม่แม่ครับผม
เจ้า ของบริสุทธิ์บุญเลิศ ได้มาบรรเจิด พ่ออุดม และหลวงพ่ออุดม เป็นผู้รับ
ดูทะเบียนรถใหม่นะครับแม่แม่
รับแล้ว
รถน้องโพเปลี่ยนคันแล้วนะครับผม
พ่ออุดมเป็นผู้บันดาล แก้วแหวนเงินทอง สิ่งของนานาชนิด ของกินของใช้ นานาประการ ก็ องค์เขาบริวาร หลานเหลน พ่อบันดาล โชค ลาภ และยศ และสรรเสริญ จงบันดาลบังเกิด
เอออาจารย์นั่นน่ะอาจารย์ไม่ได้พาไป เออนั่นเจิม
เออนี่อาจารย์นี่ให้โมงให้ ครับอย่างเดียวว่าจะมีป้ายบอกไปเลย
ก็มาออกมาไปอินกันมาดิ
ทีนี้พระเด็กน้อยผู้นี้ไปสามมือบ่ได้ขี่เสร็จเก้าอีกเทีย เกิดมามาหอดคนมาหอดสระบุรียังเรียน เรียนเสร็จไปพักสระบุรี นะ นักแล้วเพิ่นบ่ทันได้บอกจุด
ถ้าเกาหูแล้ว
เปิดเป็นบ่เป็น เขาว่าเฮ็ดเขาไล่เป๊ไหม
ไอ้เจ้ยไอ้เจ้ยเปิด
การเงินการงานบ้านไหนก็ได้เขาแรงบุก
พิธีเส้นของบ้านน้องโพเงินนะครับแม่ๆครับผม
เอาถือลึกมาแน่ละ
ก็ขอให้ลูกให้หลานเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อหลวงปู่อุดมนะ ไปไหนมาไหนก็ขอให้ มีคนรักคนไข้น้องโพเงินมากๆเด้อครับเด้อ
บอกเก่าเด้อรถเข็นเด้อลูกสิเห็นรถ
เปิดทะเบียนรถได้ไหม ให้เขาแลนหับแลนต้อนเอา
รับได้ตอนรถเป็นหาหลานเด้อเออไปไหนกันที่คนอื่นเงินบ่ให้เงินบาทเงินเอาเงินบ่ขาดเงินว่างสักประการและเงินทองไหลขึ้นมาสู่มือสู่ยามสู่เวลาสาธุ
เออ ทั้งเราทั้งเบียร์แหละ
ไอ้มันออกได้ทะเบียนรถเด้อ
ครับ ก็ขอให้หวยออก ในทะเบียนรถนะครับแม่ๆครับผม หลวง หมอหมอพราหมณ์ท่านบอกนะครับผม
เก้าสี่
เก้าสี่ครับผมเก้าสี่ครับผมเสี่ยงดวงกับบ้านน้องโพเงินนะครับแม่
มา เอาหินมาให้กู้นี่ เอาหินใส่นี่แม่
บ่ขึ้นบันไดนี่
บ่ขึ้นนี่ ขึ้นบ่ได้บ่ตก
จับแต่เก้าที่เก้าที่ จับแต่เก้าที่เก้าที่ จับแต่ตัวจับแต่เก้าที่เก้าที่
ดูครับผมแม่ๆครับผม
ยาเขาไปเนี่ยยัดอะไรอย่างนี้ น้ำมันลุงเตรียมให้หลายคน
ได้เปอร์เซ็นต์ของ
หลายเขาว่า มามามาแค่ยัง
อ่ามันก็ดึงเดี๋ยวลงไหลทับแนวไหล ไอ้ตัวมันอยากกินไม่เอา
ลงเด้อหลังเด็กลงเด้อมันจะไหลเลย
มันปล่อยดี
มึงไม่ได้เด้อเด็ก
แปดสาม
โอ้ยออกเป็นยา
ดูครับแม่ๆเดี๋ยวเราก็จะโปรยทานโปรยเหรียญนะครับผมเพื่อให้ เราเราเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้สะดวก ปลอดภัยนะครับ ดูครับวิธีการโปรยทานของ ดูครับโปรยทานนะครับแม่แม่โปรยทาน โปรยทานนะครับผม นะครับ โปรยทานให้ลูกให้หลานเดินทางไปไหนมาไหนก็อย่าพบผ่านสิ่งที่ไม่ดีนะครับแม่แม่ครับผม มีแต่โชคมีแต่ลาภนะครับผม เสร็จแล้วพิธีของเรานะครับแม่แม่ ดูครับนี่ก็เป็นทะเบียนรถใหม่ของคนเอกนะครับผมแม่แม่ ท้ายคลิปนี้ก็ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมฝากเป็นกำลังใจทางช่องเล็กๆของเรานะครับผม
อย่ามาเอาเงินบาทเงิน
คลิปนี้คนเอกกับน้องโพเงินก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ